สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนซองค่ะ ช่วงเช้าๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ คือเก่านะคะ ถ้ายังบ่เกินเที่ยงเช้าของเซียนซองอยู่นะคะเซียนซองยังเอิ่นว่าเสาอยู่คุณพ่อคุณแม่ มือนี้นะคะกะมาพบมาพ้อกันช่วงเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกหก เนาะมือนี้กะมีเลขลาวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ วันไหนที่มีเลขลาวนะคะ ทุกๆจันทร์พุธศุกร์นะคะ ทางช่องบุญนำโชคก็จะมีแนวทางเลขลาวมาฝากคุณพ่อคุณแม่เช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปรวมเนาะห้าสำนักด้วยกันนะคะสำหรับแนวทางเลขลาวนะคะ ก็ประกอบด้วยเซียนสองห้องนะคะเซียนสิรินธรนะคะเซียนโคราชค่ะ น้องโอเล่นะคะ แล้วก็อาหลงค่ะสำหรับผู้ใดที่เป็นแฟนคลับของผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าพ่อสุระเมืองอุบลนะคะ เดี๋ยวเซียนซองลงให้เป็นคลิปถัดไปเนาะคลิปนี้เฮามาเบิงแนวทางร่วมก่อนนะคะ เบิงครบห้าสำนักแล้วการล่ออีกสำนักหนึ่งก็คือของพ่อเซียนสุระนะคะ เบิงให้ครบนะคะ เอามาประกอบการตัดสินใจนะคะอ่ะมือนี่บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างคุณพ่อคุณแม่เซียนซองต่างบุญนำโชคมาเฮ็ดงานอยู่สวนนี่คือเก่านะคะต้องฝ่าวเฮ็ดคลิปให้แล้วสิได้ไปซอยงานเพิ่นนะคะ วันนี้เลขลาวนะคะ จันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกหก นะคะเซียนซองขอเปิดคลิปนะคะด้วยแนวทางของพ่อเซียนสองห้องเลยก็แล้วกันนะคะ นี่ แนวทางเลขลาววันนี้ของพ่อเซียนสองห้องค่ะ พ่อเซียนสองห้องให้เลขหลักมาเหมือนเดิมนะคะ เลขหลักวันนี้ก็มีห้าสี่สามแล้วก็สองหนึ่งศูนย์นั่นเองค่ะ พอเซียนสองห้องเขียนมาจั่งสี่นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนสองก็เขียนตามพ่อเลยนะคะ มันเป็นตามสูตรเพิ่นเนาะ ห้าสี่สามแล้วก็สองหนึ่งศูนย์นะคะ ในส่วนเลขหลักมือนี้นะคะ สำหรับตัววิ่งตัวรูดนะคะพ่อเซียนสองห้องบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่สองกับศูนย์ค่ะ อ่าจับคู่ชุดเน้นมาให้นะคะหกหางค่ะวันนี้ก็มีห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์ค่ะ อันนี้คือตัวจับคู่ชุดเน้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ ฝากชุดรองนะคะมาสามหางด้วยกันนะคะวันนี้รองไปที่สามสอง สามหนึ่งแล้วก็สามศูนย์ค่ะ อ่าแคปหน้าจอไว้นะคะสำนักแรกนะคะพ่อเซียนสองห้องค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปต่อสำนักที่สองแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำนักที่สองนะคะเซียนสองขอต่อกันที่พ่อเซียนสิรินธรค่ะนะคะ แนวทางเลขลาววันนี้ของพ่อเซียนสิรินธรค่ะ วันนี้นะคะเซียนสิรินธรบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่สองกับสามรองสี่วาสัต เมื่อนี่พอเซียนสิรินธรล่องสี่อีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ปกตินะคะถ้ามือใดพอได้ล่องสี่นี่ แม่นหลดดีคุณพ่อคุณแม่ อ่ะก็ลองพิจารณาเบิงเนาะ มาดูในส่วนเลขจับคู่กันบ้างนะคะเลขจับคู่วันนี้ก็มีสอง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า แล้วก็สาม ศูนย์ค่ะ ฝากกันสองหางนะคะกันไปที่สาม ห้าแล้วก็สาม หกค่ะ ในส่วนเลขจับคู่นี้นะคะพอเซียนสิรินธรนะคะมักแห้งอยู่สามหางนะคะเน้นมาให้สามหางเนาะก็มีสอง สี่ สอง ห้าแล้วก็สอง หกค่ะ ชอบส่วนโตนะคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่าบัดนี้มาเบิ่งในส่วนเลขสามโตนะคะพอเซียนสิรินธรให้มากกับมีหนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด สองแล้วก็หก เจ็ด สามนั่นเองค่ะ อ่า เลขสามตัวนี้นะคะพอเซียนสิรินธรมากไปที่สาม สี่ ห้ากับสี่ ห้า หกคุณพ่อคุณแม่ ฮะและก็ฝากเลขสี่ตัวมา เอฟ ซี พิจารณานำนะคะสามหางด้วยกันนะคะ สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หกแล้วก็สอง สาม สี่นั่นเองค่ะ อ่าแคปหน้าจอไว้นะคะของพ่อเซียนสิรินธรค่ะ ต่อกันเลยเนาะต่อสำนักที่สามค่ะคุณพ่อคุณแม่ ต่อกันที่เซียนโคราชค่ะนี่ แนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนโคราช ตัววิ่งตัวรูดบอกว่าเน้นไปที่บนค่ะ เด่นวิ่งรูดบนคือสองกับเจ็ด เด่นมากคือสองนะคะ จับคู่ชุดเน้นนะคะมาให้หกหางเหมือนเดิมนะคะตามสูตรของเซียนโคราชเนาะ มีศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า สอง สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด แปดค่ะอ่าอันนี้คือชุดเน้นหกหางค่ะคุณพ่อคุณแม่ ชุดรองนะคะสามหางนะคะเจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้าค่ะ ฝากกันอีกหนึ่งหางนะคะกันไปที่สาม เจ็ดค่ะอ่าเลขจับคู่นี้นะคะพอเซียนโคราชมักอยู่สี่หางคุณพ่อคุณแม่มักแห้งอยู่สี่หางนะคะชอบมากไปที่ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สอง เจ็ดแล้วก็ห้า เจ็ดนั่นเองค่ะ นะ วันนี้เซียนโคราชให้เลขสามตัวมาทั้งหมดสี่หางนะคะแล้วก็เลขสี่ตัวอีกสองหางค่ะเลขสามตัวก็มีศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า เจ็ดแล้วก็สอง ห้า แปดค่ะ ส่วนเลขสี่ตัวนะคะก็คือแปด ศูนย์ สอง ห้าแล้วก็ห้า ศูนย์ สอง เจ็ดนั่นเองค่ะ เลขสามตัวนี่พอเซียนโคราชขีดเส้นใต้มาให้ก็คือศูนย์ สอง เจ็ดคุณพ่อคุณแม่ ส่วนเลขสี่ตัวเพิ่นขีดเส้นใต้มาให้ก็คือห้า ศูนย์ สอง เจ็ดค่ะ ก็คือตัวเน้นเนาะตัวเน้นของเพิ่นนะคะ อ่าแคปหน้าจอไว้ค่ะ ต่อกันเลยนะคะยาวต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนซองกับฝ้าวแน่จักหน่อยนะคะยังบ่สวยดอกมือนี่แต่ว่าส่งฝ้าวแน่นะคะบุญนำโชคเพิ่นยากนะคะช่วงนี้ยากแห้งสิต้องไปฝ้าวไปซอยกันนะคะ นี่ต่อมาของน้องโอเล่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ มือนี่น้องโอเล่คัดให้คักแน่นะคะ เด่นวิ่งรูดไปที่หนึ่งกับเจ็ดนะคะฟันมาเลยนะคะฟันเน้นๆว่าสั่นไปที่หนึ่งนะคะสำหรับโตเด่นโตวิ่งโตรูดในมือนี่นะคะ ให้เลขจับคู่นะคะมาทั้งหมดแปดหางเท่านั้นนะคะ ก็มีหนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด แปดแล้วก็เจ็ด เก้าค่ะ แปดหางแข็งๆนะคะในมือนี้ พร้อมบอกมาพร้อมว่านะคะความรู้สึกน้องโอเล่บอกว่าแปดหางนี่ ไปกลับน้ำนะคะแต่ว่าอยากให้เน้นไปที่ล่างมากกว่าว่าสั่น อ่า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้านี่ กลับน้ำแนเดอร์นะคะถ้าผู้ใดทุนน้อยนะคะอยากให้เน้นให้คักๆนะคะ แปดหางนี่ร่วมกันเป็นสิบหกหางนี่ ไปล่างว่าสั่น อ่าเน้นไปที่ล่างโลดว่าสั่นเด้ เอาอันนี้ก็ส่วนตัวน้องโอเล่เนาะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิงนะคะ อ่า ต่อกันเลยนะคะปิดท้ายแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะสำนักที่ห้าของคลิปนี้แล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่อาหลงค่ะ นี่ เลขลาววันนี้ของอาหลงนะคะ คือเก่าให้น้อยๆให้แคนๆคือเก่าสำหรับของอาหลงนะคะ อาหลงบอกว่าเด่นวิ่งลูดไปที่สามกับหกค่ะ จับคู่มาให้หกหางเท่านั้นนะคะก็มีสาม หก สาม ศูนย์ สาม เก้า หก ศูนย์ หก เก้า แล้วก็เก้า ศูนย์นั่นเองค่ะ อ่ามีเท่านี้นะคะแคนแคนคัดเน้นพิเศษให้แล้ว มาแน่นอนวสันอันนี้เส้นซองเติมเอง <laughs> บอกให้ม่วนซื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่าลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ทั้งหาเซียนนะคะเซียนซองก็ได้นำเสนอครบแล้วนะคะ ทั้งหาท่านเพิ่นกะเอามาให้คุณพ่อคุณแม่เป็นแนวทางซื่อๆนะคะ เพิ่นคำนวณได้นะคะเพิ่นได้ตัวเลขมาจังซี่ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันนะคะเพื่อมีคนมักนำนะคะถ้ามักกะจัดนะคะถ้าขัดกะผ่านคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะบ่มีไผฮู้ดอกค่ะว่าเลขมันสิออกตัวใดแท้คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆเบิ่งคักๆนะคะก่อนสิตัดสินใจลงทุนกันเนาะอ่ะคือจังที่บอกนะคะแนวทางเลขลาวก็ยังเหลืออีกหนึ่งสำนักนะคะของผู้เฒ่านำโชคเดี๋ยวถ้าติดตามคลิปถัดไปนะคะเดี๋ยวเซียนซองขอไปโทรหาพ่อก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่จะได้ฟังเสียงสัมภาษณ์คือเก่านั่นแหละค่ะแต่ว่าตอนนี้อยู่นี่บ่มีคลื่นต้องไปปีนกกโคกกหว่าก่อนคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ออกมาสวนนะคะบ่ค่อยมีคลื่นนะคะอยู่สวนบุญนำโชคนะคะจักเป็นหยังเสาบ่ฮอดคุณพ่อคุณแม่เสาคลื่นสัญญาณบ่ฮอดสันดีต้องไปหาหมองสูงๆโทรหาพ่อก่อนนะคะอ่ะสำหรับแนวทางเลขลาวรวมห้าสำนักในคลิปนี้นะคะก็เซียนสองก็ได้นำเสนอครบแล้วนะคะยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่พิจารณาดูดีๆเนาะท้ายคลิปนะคะเซียนสองก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะคอยกดไลค์กดแชร์นะคะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณค่ะ